เราก็จะโรยด้วย
บักนาว นี่ชุดใหญ่เลยนะอลังการเลยเนี่ย ถ้าเป็นร้านนี่ก็250ถึง300เลยนะ
เนื้อปลาหวานมาก ปลาสดอ่ะ
เราชิมน้ำก่อน สวัสดีครับผม และนี่คือรายการครัวในหอนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับ EP ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
ปลาทับทิมนึ่งมะนาว
ปลาทับทิมนึ่งมะนาวครับ ก็ตามชื่อคลิปเลยนะฮะ เรื่องคือวันก่อนเลื่อนดูใน IG ครับ แล้วก็ไปเจอมาเลยอยากทำอยากกิน ก็เดี๋ยวไปดูว่ามีวัตถุดิบอะไรบ้าง แล้ววิธีทำขั้นตอนการทำมีอะไรบ้าง ไปดูเลยครับ
ครัวในหอ
โอเคครับ วัตถุดิบมีอะไรบ้างเอ่ย
ปลาทับทิมค่ะ
ตัวนี้ไซส์ประมาณ
ตัวละ โลหน่อยๆ
โอเค แล้วก็
พริกขี้หนูสวน กระเทียม มะนาว รากผักชี แล้วก็ ตะไคร้เอาไว้ยัดท้องปลา ผักรองแล้วแต่ตามชอบเลย แต่วันนี้เราจะใช้ผักกาดขาวรอง แล้วก็แกล้มด้วยผัก อันนี้เขาเรียกผักอะไรไม่รู้ ผักกาดหอมแล้วมั้ง แล้วอันนี้เราก็โรยหน้า มันจะได้หอมๆ
ด้วยตังโอ
ครับ
โอเค ขั้นตอนแรกคือ
บั้งปลา อันนี้ปลาเราล้างเรียบร้อยแล้ว เราจะบั้ง ให้มัน สวยๆนะ ดูดูเอ้ย
มันจะสวยเหมือนในที่เราดูมาไหมเนี่ย
มันบั้งยังไงวะ อย่างนี้เหรอ
ระวังมือนะครับ ลึกไปเปล่า
ไม่รู้
โอเค
ไม่ได้
สำเร็จแล้วหนึ่งด้าน โอเค ด้านต่อมา
ทำไมต้อง
ก็เป็นการทำครั้งแรกของเรานะครับ เกิดจากความต้องการและความอยากล้วนๆ สวยงาม
เราจะใช้ผักกาดขาวรองนะคะ
อ๋อหมายถึงว่ายกจานนี้ลงไปนึ่งเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
สามารถ
ถ้ามีเขาบอกว่าถ้าใช้ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ กะหล่ำปีก็ได้นะแล้วแต่คนชอบว่าชอบผักอะไร
ใช้มะระก็ได้
ใช้อะไรก็ได้ แล้วก็วางไปเลย
น่ากินหน่อย กินแบบซาซิมิ
แล้วเราก็จะใช้ตะไคร้ยัดท้องปลา
เพื่อ
ให้มันไม่คาวหรอก ก่อนจะตอนนี้เราก็ทุบสักหน่อยหนึ่ง ให้มันเละๆให้ มีกลิ่น
ให้กลิ่นตะไคร้มันออก ขออภัยห้องข้างๆนะครับ I'm sorry ไม่ได้เจตนานะ
ยัดท้องปลา เราก็เปิดหม้อ ไม่ต้องใส่เยอะมาก รอน้ำเดือดสักหน่อย
ใช้เวลาประมาณ
10 20 15 นาทีพอ
เดี๋ยวเราต้องกลับไปเปิดสูตรก่อน เอ้ย
ระหว่างนี้เราจะทำ น้ำราด
รอระหว่างนึ่งปลา
ใช่ รอให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะแล้วเราค่อยตั้งปลาลงไป
เพราะว่าทำไมเราถึงไม่ใส่ไปพร้อมกันครับ
มัน จะคาวมั้ง
อ่ะ โอเคครับระหว่างรอน้ำเดือดเราก็จะมาทำ น้ำราด ตัวปลา ด้วยการ ขั้นตอนแรกก็ ต้องเด็ด คั่วพริกก่อน แต่บางบ้านก็ใส่ทั้งคั่วนะครับ ใช่ไหม
ไม่รู้
เอา
ส่วนมากเขาจะใช้เป็นพริกจินดาป่ะเขาไม่ได้ใช้พริกนี้เอาใส่นี่เลย
ใส่เครื่องปั่นไปเลยครับ
ส่วนผสมมีนะ อะไรนะรากผักชีแล้วก็กระเทียมแล้วก็พริกใส่ลงไปเลยปั่นรวมกัน
วันนี้เราใช้แค่2เกลือครับไม่ถึง3
ไปอันนี้เดี๋ยวเราเอาไว้
เรา
แยกเอาไว้หั่น อันนี้หน่อยหั่นโรยหน้า
กระเทียมกลีบใหญ่เอาไว้หั่นโรยหน้าตอนเรานึ่งเสร็จแล้วครับ เป็นเมนูที่วันนี้เราตื่นกันตั้งแต่เช้านะ
Wow.
เพื่อออกไปซื้อปลา ออกไปหาวัตถุดิบ เพราะปกติวัน จุดแบบนี้ก็จะตื่นสายอยู่แล้ว
เท่านี้เหรอ
อันไหนก็ได้ ตอนนี้นางกำลังสับสนว่าควรจะหั่นกระเทียมด้านไหนดีนะครับ ด้านไหนก็ได้นะ เป็นวันที่เราสองคนตื่นเช้าครับ ประมาณตี 5 ตื่นมาเยี่ยวแล้วก็นอน
พูดแค่นี้ เรียกว่าตื่นมาเข้าห้องน้ำ
จริงๆมันจะมีอาหารประจำชาติด้วยนะครับต่อจากเมนูนี้ อย่างที่รู้ๆว่า ถ้าใครดู ช่องของเรามาก็จะเห็นว่าเราเนี่ยจะมี อะไรวะส้มตำ นึกชื่อไม่ออกทั้งนั้น โอเคน้ำก็เดือดแล้วนะครับ ก็เอาปลาใส่ลงไป แป๊บ หางอย่าเลยมาลูก เก็บหางหน่อย
แล้วเราก็ปิดฝา
ฟ้าบ อีกกี่นาทีครับ
สัก15 นาทีแล้วเปิดดู
โอเค สะดวกสบายด้วยเครื่องปั่นนะครับใครสนใจเครื่องปั่นแบบนี้สามารถ กดสั่งซื้อได้ที่ Shopee นะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง เราจะเน้นให้มันรสชาติจัดจ้านหน่อยนะครับเพราะเราชอบ โอเคเราก็จะมาปั่นพริกกับกระเทียม เริ่มจากไฟอ่อนก่อนนะครับ
อะไรคือไฟอ่อน ปั่นเบา
มัน จะมีสองฝั่งไงมีฝั่งเบากับฝั่งแรง เราก็เริ่มต้นด้วยฝั่งเบาไปก่อนแล้วก็มาต่อด้วยฝั่งแรง ละเอียดยิบ ก็ถ้าสนใจเครื่องปั่นแบบนี้ กดสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ Shopee ละเอียดง่าย ทันใจ โอเคเดี๋ยวไปดูขั้นตอนถัดไปนะครับ
เราจะหั่นมะนาวเป็นแว่นๆตกแต่งนะคะ ให้มันสวยงาม
Wow.
นี่ทำจะสวยยิ่งกว่าร้านอีกนะน่ะ
พอละ
<laughs> สังงั้น
เราก็จะมาถึงขั้นตอนการปรุงน้ำจิ้มนะคะ
น้ำจิ้มหรือน้ำราด
น้ำราด จะใส่น้ำมะขามดอง น้ำมะขามดอง
น้ำกระเทียมดอง แพมแพม
ง่ายอะ อุ้ยเนื้อได้แล้วนะเนี่ย ช้อนหนึ่ง
ทัพพี
ทัพพีหนึ่ง
3 ช้อนโต๊ะ 3 ช้อนโต๊ะครึ่ง
น้ำปลา
ครึ่งช้อนโต๊ะ ครึ่งทัพพี
หนึ่ง
อุ้ย
สองทัพพ
โอ้โหี
อันนี้รอบนี้เราจะใส่น้ำตาลเชื่อม ไม่ต้องหวานมากนะ เพราะว่าเราจะ
น้ำเชื่อมมิตรผลนะครับ
โอ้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 
ก็ตามร้านสะดวกซื้อเลยนะครับ
แล้วเราก็จะใส่ผงชูรสนิดนึง
ไม่ใหญ่ชูเช่นเคยครับ
เพื่อความนัว แล้วเราก็จะบีบมะนาวลงไปจุกๆ ให้มันเปรี้ยวนำนะคะ
ผมชื่อว่าการ
3 บ่วง
สามบ่วง เขาเรียกบ่วงเหรอ
คนโบราณเขาเรียกบ่วง ที่ตักอะ
เมนูนี้ก็เป็นกับแกล้มก็ได้นะ หรือเป็นกับข้าวก็ดี
ใส่อันนี้เพิ่มอีกหน่อยนึง
อันนี้ยังไม่ชิมเลยรู้แล้วว่าต้องเพิ่ม
ไม่ น้ำมันข้นเกินไป
อ๋อ
เดี๋ยวพอเวลาเอาไปราดแล้วมันไม่มีน้ำราด
ต้องใช้น้ำต้มสุกด้วยหรือเปล่า
ไม่ต้องมันจาง น้ำกระเทียมดองก็เยอะแบบ เอามะนาวอีกหรือเปล่า
มะนาวอีกสักซีกหนึ่งก็ได้ โอเคระหว่างนี้ปลาก็ได้แล้วครับ แป๊บ เอ๊ะ สวยงาม โอเคปิดไฟเลย
กลัวมันจะไม่สุกถึงไง
ใช้เวลาไม่มากเช่นเคยนะครับ เมนูนี้ โอเคครับเราจะเติมตั้งโอเข้าไป แค่นี้ใช่ไหม
ก็ราดน้ำลงไปเลย
ว้าบ จี๊ด น่ากินว่ะ
แล้วเราก็จะโรยด้วย
บักนาว นี่ชุดใหญ่เลยนะอลังการเลยนะ ถ้าเป็นร้านนี่ก็250ถึง300เลยนะ
เสร็จเรียบร้อย
เดี๋ยวรออีกสัก5 นาทีโอเคครับระหว่างนี้เราก็จะรอให้ มะนาวกับกระเทียมที่เราเติมเข้าไปมัน สุกสักแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปชิมกันท้ายคลิป
ถึงเวลาเมนูประจำชาติเรานะคะ
ส้มตำครับ ก็ ถ้าใครติดตามช่องเราอยู่ก็จะเห็นว่า มีเมนูนี้ พ่วงท้ายไปตลอด
ตำแบบน้องพี
ต้องกินตอนนี้เหรอ
น้องพีบอกว่าเดี๋ยวพริกกระเด็นเข้าตาให้ตำแบบนี้
อ๋อ ก็ ถ้าทุกคนเห็นว่าแสงมันเปลี่ยนไปนะครับพอดีว่า ก่อนหน้านี้มันเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะครับ ก็แก้ไขกันจนมืดค่ำ แต่เราก็มาต่อได้ครับ ปลาของเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรารอส้มตำเสร็จแล้วก็มาชิมพร้อมกัน แพมแพม
ของอร่อย อย่ามองเยอะ เททั้งหมด
เขาก็รู้กันอยู่แล้วว่าระดาวันใสแค่ไหน เป็นเมนูที่ขาดไม่ได้นะ
ส้มตำเราเน้น ครบรส
ครบ คุยอวดอีกขิงอีก ไปขิงเขาซะแล้ว
เราเน้นเราไม่ได้บอกว่าของเราอร่อยแต่บอกว่าเราบอกว่าแม่งมีทุกรสยันกันไปหมดเลย
อ๋อ คิดว่าไปขิงคนดูซะแล้ว แพมแพม
เชื้อโรคไม่ทำงาน
<laughs> ก็
เชื้อโรคหยุดวันอาทิตย์
เราก็เอาเรียวๆแบบนี้ครับ ไม่มีตัดต่อ
เยอะ ใช่เหรอ
ถ้าใครอยากให้เราทำเมนูอะไรก็แนะนำมาได้นะครับ เราจะไปสรรหามาให้
กินแล้วฟอกไตได้ไปโจยเอ้ยกินแล้วฟอกไตเลย
แต่ก็ไม่ต้องถึงขั้นพวกหูฉลามน้ำแดง พระกระโดดกำแพงอะไรแบบนั้นนะครับ เราไปไม่ถึงขั้นนั้นนะ เอาอาหารบ้านๆนะ
ถ้าปกติสวบช้อนแต่อันนี้ทำ
ซัวไปเลยของเราเองแหม คนดูเขารู้อยู่แล้วแหละว่าเราเมค แฮม
โอ้ลืมปูวันนี้ซื้อปูมาดองด้วยนะ
ไปเอาปูมาโชว์ก่อน สักครู่สักครู่ครับเดี๋ยวรัดดาวันไปเอาปูแป๊บหนึ่ง โอเคครับปูที่ดองไว้ก็มาแล้ว
มีปูมาด้วยนะ
แฟ บ นี่ได้
มันเป็นมุก
แพมแพม
แพมแพม มันเป็นมุก มันจะอันนี้ไหมอ่ะ กลัวมันจะปากเปิ่น
คือต้องบอกก่อนนะครับว่า รัดดาวันเขาแพ้อาหารทะเล แต่ก็อยากกิน
แต่อยาก
ไม่เป็นไรเรามียาแก้แพ้ครับแล้วก็ยานพาหนะเราก็พร้อม
<laughs> อย่างนี้
เบอร์ ambulance เราก็อยู่ข้างห้องเรา
เรียบร้อยแล้วนะคะเราจะคว่ำครกเลย
ความเลย
ครัวในหอ
โอเคครับมาเริ่มเลยชิม
เมนูหลัก ปลานึ่งมะนาว
เป็นเมนูที่ เราทำครั้งแรก
อันนี้ลองชิมน้ำมันก่อนนะคะ
ไปดู IG แล้วก็เกิดอยากกินครับ อย่างนี้ครับ
รสจัดมาก
<laughs> น้ำลายมันอยู่ตรงกระพุ้งแก้มอ่ะ
มันควรกินเป็นกับแก้มนะแบบเนี้ย
นี่ครับ
เนื้อปลาหวานมาก
Wow.
ปลาสดอ่ะ
เราชิมน้ำก่อน ไฟครับ เหมือนร้านเลยอ่ะ มันจะ เปรี้ยวนำมาก่อนครับ แล้วก็ตามมาด้วยเผ็ด เค็ม หวาน เฮ้ยอร่อยอ่ะ
ลองชิมเนื้อดิ เนื้ออร่อยอะ ว่าแล้วทำไมมันแพงจัง
ที่ร้านใช่ไหม
ไม่ปลาก็โลละต้องเป็นร้อย เนื้ออร่อยจริง
เนื้อหวานมาก กินกับผักแก้มนะ ผักคลอส ใช่ป่าวะ
ใช่พอจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ อันนี้เมนูที่สองนะคะส้มตำ
ก็
อืม
เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับที่ ทำไม่ยาก ไม่ยากจริงนะ
ไวด้วยนะ
ใช่
แค่ปั่นน้ำจิ้มแป๊บเดียวก็เสร็จ
แต่เราไปเสียเวลาแก้ไขนี่เอง
เนื้อปลาหวานจริงหวานมากด้วย อืม
อร่อยอะ ทำเองเป็นแล้วไม่งอร้านแล้ว
เนื้อเน้น
แฟบ งำเขาให้
ๆอืม
โอเคครับ <coughs> แล้วก็ อยู่กันแล้วแหละ EP นี้ก็ประมาณนี้นะครับ เมนู ปลาทับทิมนึ่งมะนาวแล้วก็พ่วงมาด้วยส้มตำเช่นเคยครับ ขอบคุณที่รับชมกันมาจนจบคลิปนะครับ ถ้าใครชอบคลิปทำกับข้าวแบบนี้ของเราสองคนก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราสองคนด้วยครับช่อง Amante ในช่อง Amante ก็ยังมีคอนเทนต์อื่นๆให้รับชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบาย พริกเข้าคอ
จะหากินปลาช่อนก็แพงเหลือเกิน
ปลาช่อนแพงก็เอา ปลากด โอเค ไปครับไปจริงๆแล้วเนี่ยไปกินข้าวก่อน